สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ก็ผู้สนับสนุนนะครับให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีนะครับในโอกาสนี้ผมต้องขอเรียนเชิญนะครับ คุณสุรศักดิ์เกิด
ไปค่ะ วันนี้รับบทนักเต้น
ค่ะ เหมือนเหมือนวันเนี้ยเหมือนหลุดออกมาจาก TikTok อะ
ค่ะ
ฮะ
เรียกว่าเข้าทางเลย
เออปกติเราสายฮาเนอะ
เออ
เออ วันนี้แบบว่าเออเห็นเด็ก ๆ เต้นแล้วแบบว้าวแบบเด็กไทยเก่งมาก เห็นแล้วเลยแบบ เออ วันนี้เราไม่ฮาแล้วกันเนอะ
เออ
วันนี้เราสวยหน่อยก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ จริง ๆเรามี skill ทางด้านนี้แค่ไหน
ไม่เคยค้นพบนะเออ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่
จนมาวันนี้
เออ ก็ได้อยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แปลว่า
ได้แน่
อ๋อได้ได้เนาะโอเคขอบคุณค่ะ
จริง ๆงานวันนี้มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะมีน
จริงวันนี้มันเป็นเอ่อเป็นงานที่ประกวดเต้นนะคะใช่ซึ่งเราก็เฟ้นหาเด็กไทยที่ชอบในเรื่องนี้แล้วมีพรสวรรค์เพื่อที่จะแบบส่งเสริมให้ไประดับโลกอะไรอย่างเงี้ยอืม
เห็นความสามารถเด็กๆ
อืม
เรารู้สึกทึ่งไหมคะแบบ
โอ้โฮเก่งมากเลยเมื่อกี้มินก่อนขึ้นเวทีมินแบบ คืออ้าปากค้างไปเลยคือแบบโอ้โฮทั้งตีลังกาทั้งหมุนตัวทั้งอะไรแล้วเด็กๆนี่คือกล้ามเยอะมากนะแต่ละคนน่ะเรารู้สึกว่าโอ้โฮเราเราอยากเต้นให้เยอะกว่านี้เลยอะ
จริงๆแสดงว่าถ้าย้อนกลับไปเราก็จะมาสมัคร
ของเราก็รุ่น Miss Teen ไง อย่าบอกปีนะเออ
เออ
เออเดี๋ยวมี insert รูปนะ
ได้
insert รูปนะ
ได้ร่วมงานได้ร่วมงาน
อย่า insert นะพี่น้องเองเออ
บนเวที บนเวทีได้เต้นกับเด็กๆเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะสนุกมากเด็กๆเขาก็ตื่นเต้นนะ
ค่ะ
หลังเวทีเราก็ถ่ายรูปกันคุยกัน แล้วก็ซ้อมเต้นด้วยกันอะไรเงี้ย
แล้วจริงๆพี่มิวต้องซ้อมท่าไหนมาก่อน มีต้องซ้อมท่าไหนมาเพื่อจะได้เต้นพร้อมกันอีก
มินเพิ่งซ้อมก่อนมาเวทีเนี่ยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อจริงเหรอ
แล้วก็แบบตอนที่ blocking นี่คือเหมือนเหมือนมา blocking เฉยๆเต้นไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอขึ้นไปเราก็เขาก็มีคนมาสอน
ค่ะ
เราก็จำสดมาก
ก็ใช้ skill เรา TikTok
ค่ะใช่
แสดงว่าจากนี้ไป
มันต่างกับ TikTok นะ TikTok มัน take ได้เออ
จริงเหรอ อ๋อ
อันนี้มันแบบผิดก็จอยๆไป
อ่าแสดงว่าจากนี้ไปงานเต้นๆก็จะเข้ามา
พอได้อยู่
เข้าได้
ก็ก็เข้าได้นะ เออ
เออ
อ่าฝากฟังน้องๆละกันค่ะ
อ่ะเชิญ ให้กำลังใจเด็ก
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะ ใครที่สนใจแล้วก็อาจจะเริ่มสนใจหรือสนใจมากๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาลองประกวดได้นะคะมินว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราหาไม่ได้ในห้องเรียนเนาะเออแล้วเราก็ได้สนุกอย่างน้อยครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ลองแล้วก็ได้เต็มที่นะคะ มาลองดูคุณอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
เพิ่งเพิ่ง Happy Birthday ตัวเองไป
ใช
เออปีนี้ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
่ ปีนี้ก็ happy ดีค่ะ ปีนี้ก็เหมือนเดิมก็อบอุ่น
ค่ะ
ว ปีนี้หลายวงนิดหนึ่งไม่ได้จัดงานใหญ่
อ่า
เออ เหมือนกับว่าเราเดินทางหลายที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีต่างจังหวัด
อืมแต่ว่ามีไปทำ
มีกรุงเทพ มีขอนแก่น มีพัทยา
เดินสายคุยกับเพื่อนเดินสายปาร์ตี้กับเพื่อนว่างั้น
ใช่ เหมือนกับว่าปกติทุกปีอะเราจะเหมือนรวม
ค่ะ
เออ เหมือนกับว่าอาจจะแบบ อา มาทีเดียว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จัดงาน แต่ว่าปีเนี้ยเหมือนกับเราไปตรงไหนอะ เพื่อนก็จะจัดวันไหน จะจัดวันไหนอะ ก็เลยกลายเป็นว่า เออ ใครสะดวกวันไหนก็ เราก็ไปตรงนั้น
เรียกว่าเป่าเค้กหลายรอบเลย
ใช่ ๆปีนี้กินเค้กจนแบบว่า
เออ ตอนนี้ครบทุกกลุ่มยังครับ
ค่ะ ยัง ๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ครบ น่าจะอีกสัก ไปเรื่อย ๆอะไรอย่างเงี้ย
เกิดได้ตลอด
เกินได้ตลอด อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ เราก็บอกว่าไม่ต้องเกิดก็ได้นะ มันกินเค้กเยอะมาก
เออ
คือกินเค้กจนแบบนี่น้ำหนักขึ้นมา
เออ
2 โล
อ่าแต่ปีนี้ก็ทำบุญด้วย
ใช่ ปีนี้ทำบุญด้วยค่ะ อ้าว จริง ๆ บุญนั้นทำก่อนวันเกิด ใช่ ปกติจะทำทุกปีอยู่แล้วเนาะ ถ้า ถ้าเห็น อะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันเกิดปีนี้เราตั้งใจแบบทำอะไรเป็นพิเศษให้ตัวเองบ้างไหมครับ
ปีนี้เหรอ ปีนี้เป็นปีที่มินรู้สึกว่า คือผู้ใหญ่อะอวยพรแล้วรู้สึกว่าเรา เราโตขึ้น แล้วก็แบบมีความสุข นิ่งขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เออ ความสุขอาจจะเรียบง่ายขึ้น แล้วก็ เอ่อ สบาย ๆ กับอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่า passion ในการทำงานก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
ถึงจุดนี้ยังนับอายุอยู่ไหมคะ
ไม่นับแล้วค่ะ ลืม สมองเสื่อมอะค่ะ
อืมแต่ก็บอกปีนี้เราก็สดใสยิ่งกว่าเดิมเพราะว่ามันดูแบบทุกอย่างมันดีไปหมด
มันครบทุกอย่าง
วันเกิด
เอาแต่ถามเรื่องแฟนเหรอ
วันเกิดมี
อา นั่น
เอาเรื่องแล้วเหรอ
วันเกิดมี
ไม่รู้
ๆ ๆ ๆ
วันเกิดเหมือน
เลยอะ
ๆถึงจุดที่แซวนักข่าวแล้วเออ
เดิมแต่ว่าไม่เหมือนเดิมเออ
วันเกิดเหมือนเดิม อะไรไม่เหมือนเดิมคะ
มีคนพิเศษขึ้นมา
อ๋อ นั่นแหละ
แต่แต่อย่างมินบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็อยู่ในวันเกิดมีมาทุกปีก็รวมถึงปีนี้ด้วย
ๆใช่
แต่ปีนี้แค่เปลี่ยนสถานะ
ใช่ค่ะ
สถานะ
ก็ประมาณนั้นแหละพร้อมเพรียงเชียวนะ
เออ
เดี๋ยวเขาอยู่ในวงที่ไปเจอมาได้บ้างยังคะ
เอ่อโอ๊ย
วงไหน
เขาก็อยู่แถว ๆ เนี้ยมาตลอด
อ๋อ
ทำไมงั้นถามปกติตอนที่เขาอยู่กันเมื่อก่อนเขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่ในสถานะหมายถึงว่าทำอะไรถือเค้กยืนตบมือหรือว่าร้อง
ใช่
Happy Birthday
ก็เป็นหนึ่งในเพื่อน
อ่า
แต่ว่าเขาจะเรียบง่ายมาก อะไรอย่างเงี้ย เขาแบบ แบบชิลมาก อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในหนึ่งในภาพรวม
หนึ่งในภาพรวมแล้ว
อ่า อย่างวันนี้ก็อยู่ในภาพหลัก
ใช่
อ่ะแล้วปีนี้เขาทำอะไรพิเศษเพิ่มเติมให้เราบ้าง
ก็ซื้อของขวัญให
เออ้
เออ ซื้อของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อให้
เออ
เห็นในคลิปไหม เออ ถูกปลุกด้วยคุณพ่อคุณแม่
เออ
ของขวัญอะไรอะมี
แล้วก็ให้ของขวัญ ปีนี้ให้เป็นแหวน
อันนี้คุณพ่อคุณแม่
อ อัน
เขาเขา
เอาเอาเขา
อเขาเขา
โอ้ยอุ๊ยเขารู้ใจได้ไงอ่ะ
แหวน แหวนใส่นิ้วไหน
เขารู้ใจได้ไงอ่ะ
ค่ะ
แหวนใส่นิ้วไหน
แหม เป็นเพื่อนกันมาตั้ง 10 ปี
เออ
เออ
แหวนนี่คือนิ้ว นิ้วนี้นี่ว่า
อืม
นิ้ว ค่ะ
อุ้ย
จังจังจัง
จริงเหรอ
ยังๆ
ไม่จังหวะที่เขาให้แหวนคิดไหม
ๆอะไร
มี
คะว่าเลยเหรอแหวนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอะ
ไม่ได้คิดอะ รับอย่างเดียว
เออ
ยินดีรับอีก
ไม่ไม่ตอนที่เขาให้แหวนเราตก
เป็นคนไม่หยิ่ง
เราตกใจไหมว่า สมมติเราเป็นแฟนกันแล้วอยู่ดีเขาให้แหวนมันจะแบบมีความพิเศษยังไงหรือว่าความหมายยังไง
เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าเออ
ไม่นะ คือ คือมัน มันเป็นจังหวะให้ที่แบบมัน มันเรียบง่ายอะ มันไม่ได้แบบคุกเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ
ตอนนั้นใจมันแบบเต้นไหมว่า
ถึงเวลาแล้วเหรอ
เธอเธอจะมาเซอร์ไพรส์อะไรฉันหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะ มันก็คือเรารู้ว่าเป็นวันเกิดอะเออ
เออ
ใช่ จริง ๆ วันนั้นน่ะเรียงไทม์ไลน์ดี ๆ อะ โดนเพื่อน เพื่อนสนิทเซอร์ไพรส์ก่อน คือเกิด 28 ใช่ไหมคะ 27 เนี่ยเพื่อนเซอร์ไพรส์แล้ว ก็เลย ก็เลยไม่คิดว่าแบบเป็นวันเกิด อะไรอย่างเงี้ย ร้องไห้ อะไรอย่างเงี้ย คือเพื่อนเท เพื่อนไม่มางานสักคนเลย แล้วเราก็งงว่า
อืม
อ้าว นัดกันไว้ทำไมไม่มา อยู่ดีก็ยุ่งกัน อะไรอย่างเงี้ย เราก็ ก็ อา นั้นก็ผ่านไปโดนเซอร์ไพรส์ เช้าวันต่อมาไปทำงานที่สตูกับพี่กัน กันตถาวร พี่กันก็แกล้ง แกล้งแบบโมโหใส่ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อันนั้นก็อีก 1 ก้อน แล้วก็มาตอนเย็นอีก ก็มันก็เลยเหมือนเป็น
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เออมันเลยเหมือนแนวเรารู้ว่าวันเกิดเรา อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออจริงๆมันมี
ใช่
fail มาพอโดนเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซ้อนๆกันรู้สึกว่าตอนแรกก็ fail แล้วก็อยู่ดีมาอีกแล้ว
มินว่าอันแรกมันช็อกสุด
อืม
คือมันผ่านการพีกแบบถึงขนาดร้องไห้อะ แล้วเราก็ อ๋อ แบบหลอกเราไม่ได้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างจะแบบ
เออ
เฮ้ย มีกล้องหรือเปล่า เฮ้ย มีกล้องหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรียลลิตี้
ใช่ ตอนของพี่กันน่ะ มีกล้องจริงๆ
อ๋อ
แล้วมินก็หันไปเห็นกล้อง แล้วมินก็เลยยืนหัวเราะ อะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นคือรู้แล้ว
อันนั้นคือรู้แล้วว่าเห็นกล้อง
อ่ะแล้วก็มาที่แหวนนี่คือเราใส่ประจำไปหรือว่ายังมันต้องนิดนึงอะ
เอามาไหมใส่มาไหม?
ปกติไง
ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ได้ ของงาน
ใช่
เออปกติไม่เคยได้แหวนแล้วได้มาตกใจแทนนึกว่าน้องสาวดอกเรือน
ใช่ ไม่ตกใจรับได้อีก
อ๋อ
เออ
เออ
เขา
เออ
ชอบ
เขาบอกไหมครับว่า อะ วันเกิดเอาไปเท่านี้ก่อน วันของเราอะอาจจะใหญ่กว่านี้ไหม
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้
รี
คิดแทนได้นะ
บรีบอยู่
อ๋อรีบ
ไม่ ๆ ๆ อย่า อย่าเพิ่งใจร้อนเออ
เออ
เออ
แล้วแล้วอย่างภาพคู่ล่ะคะเห็นล่าสุดคือหันหลังเนาะ
เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ไหม
รูปชัดแต่ว่าเห็นแค่
ก็
อ่าเห็นข้างหลัง
หลัง
เออ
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 กล้องเริ่มมี
ทุกคนเชียร์ใหญ่เลยว่าหันหน้าหน่อยค่ะอะไร
เออ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ปิดนะ แต่แบบเราอาจจะไม่ได้ลง อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า ทำไมเราต้องมานั่งพูดเรื่องผู้ชาย อย่างเงี้ย นึกออกเปล่า ถามเรื่องงานสิ ถามเรื่องงาน
เออ
เออ มีขายเซรั่ม มีหมู่บ้านจัดสรรมีห้างสรรพสินค้า
โอ้โห
วัสดุก่อสร้างอันนั้นเขารู้กันแล้ว
เออ
อ้าวเหรอ
แรงมากสอน
ร้องไห้แล้ว
เออ
เออ
ใช
แต่ก็คือแหวนก็คือใส่ออกงานไปนู่นไปนี่ได้
่ เอ่อ แล้วแต่ธีม เพราะถ้างานมันเป็นแบบเนี่ย street ก็จะเป็นแหวนแบบแหวนงาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แต่มันยังไม่มีเพชรใช่ไหม
เป็นแหวนเพชร
ก็มีนะ
มันเป็นแหวน
มี
โอ้ยด้วยอ่ะ
มี มี
แสดงว่าถ้าถ้าอนาคตมันก็ต้องยิ่งใหญ่กว่านี้
อย่ากดดันเขาสิ
ไม่ทำเพิ่ม
อ๋อ ไม่ คือยังไงมินต้องซื้อแหวนให้ตัวเอง
ไม่ไม่มีมีมีก็ต้องคิดว่า เออ มันแบบก็มีแซวไง
มันต้องใหญ่กว่านี้อะ
เราเป็นคนที่แซวเราต้องเอ้ามันมันเล็กไปหรือเปล่าไม่แยงซาม
เออ ไม่ ๆ ๆ ไม่ ไม่คิดมาก
อืม
อย่างอย่างมินเองถามเขาไหมว่า
อืม
ทำไมปีนี้เธอซื้อแหวนให้เรา มันต้องมีความหมาย
ไม่นะ ไม่ ไม่ไม่
หรือเป็นของที่เราอยากได้อยู่แล้ว
เออ ใช่ มินเป็นคนชอบแหวน
อ๋อ
เออ ชอบแวววาว
แล้วปกติเขาซื้อให้แหวนมาตอนที่เขาเป็นสถานะเพื่อนอะ
ไม่มีๆ
ตุ๊กตาหมี
ๆ ๆ
แต่ว่าก็ประทับใจแหละปีนี้ปีแรก
ค่ะใช่ มันก็เหมือนค่อย ๆ ขยับ ขยับ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วความ
ไม่ กำลังน่ารัก
ความอ่าคำอวยพรมันพิเศษกว่าปีก่อนๆไหมเรารู้สึกไหมว่าปีนี้มันพิเศษกว่า
ปีนี้พิเศษ เอ่อ อืม ใช่ เขาก็รู้สึกแบบ จริง ๆ เขาเป็นคนง่าย ๆ เนาะ เขาจะเขียนสั้น ๆ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบว่า เออ ซัปพอร์ตนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็น คือเรา เราทำอะไรเขาก็อยู่ข้าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
รู้ไหมว่าตอนนี้หน้าเธอปิ่มมากเลย
แล้วเรา เออมาดูสดชื่นจะแซวว่า
รองพื้นสวยหรือเปล่า
เออ
ทาเซรั่มสวยหรือเปล่า
เออ เป็นเพราะเซรั่ม
ใช่ เซรั่มหน้ากระจก
เออ
อุ๊ย tie-in ได้ไหม
เออ
เออ
เรียกว่าเป็นปีที่ดีแหละ
เป็นปีที่ดีค่ะ จริง ๆ ก็ดีทุกปีแหละ แต่ว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่หลาย ๆ อย่างเริ่มลงตัวเนาะ
อะ
การมีความรักครั้งนี้มันทำให้พี่มีสดใสขึ้นด้วย
อืม มินว่ามันเป็นอะไรที่เบา เบา แล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีความคาดหวังอะไร หรือว่าความหวือหวา แล้วเราก็ แล้วเราก็ช้า หมายถึงว่าปกติเราจะแบบวัยรุ่นไง
อ่าปุ๊บปั๊บเปิดตัวอะไร
เออใช่ แต่ปีนี้ก็แบบ ปล่อย ปล่อยจอย ปล่อยจอย
อืมแต่ยืนยันว่าปีนี้ได้เห็นรูปคู่แน่นอนที่ชัดๆสามารถเอาไปประกอบข่าวได้
ใช่ ก็ต้องมีแหละ มินว่าวันหนึ่งก็ต้องมีคนแบบถ่ายรูป อะไรอย่างเงี้ย
หรืออะไรลอยกระทง
แบบโพสต์เอง
อะไรนะ
แบบโพสต์เองอะ แบบโพสต์เอง
ถ้าโพสต์เองก็โพสต์ได้นะ แต่มันอาจจะต้องมีจังหวะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แบบ ว้าว อยากประกาศ อะไรอย่างเงี้ย เราผู้หญิงไงเออ
เพราะว่าพวกเราจะได้ทำงานง่ายด้วย
เร็วๆนี้หรือเปล่า
นักข่า พี่ ๆ นักข่าวน่าจะสืบได้ไหมคะ เอ
เออ
อย่าฟ้องนะ
อ
พี่กลัวไม่พี่ไม่ได้สืบพี่กลัวชาวเน็ตจะหามาให้พี่
อ๋อเหรอ
มันต้องเลือกรูปดีๆนะเวลาส่งให้เขาเขาจะได้หารูปมาถูก
แซว ๆ ๆ ๆเออ
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ออกตัวไว้ก่อน ออกตัวไว้ก่อน
เอออามีนถามเลยทีไอ้โปรเจกต์บ้านจัดสรรเขาว่าว้าวแล้วทำไมเราต้องทำห้าง
มันลิงก์กันค่ะ มันเหมือนจริง ๆ อะ ตัวหลักคือห้างวัสดุก่อสร้างมา โอ้โฮ เป็น 30 ปีแล้วเนาะ แล้วก็เราก็เหมือน diversify product มาเป็นหมู่บ้านจัดสรร เออ ก็คือใช้วัสดุคุณภาพทำหมู่บ้านจัดสรร อะไรอย่างเงี้ย มันก็ มัน มัน มันคู่กันมาตลอดอยู่แล้ว
อ๋อเป็นห้างขายวัสดุก่อสร้างไปเลย
ใช่ค่ะ เป็นแบบ ก็ที่เคยไปเปิด ไป ไปเปิดกันเมื่อ
อ่าใช่
6-7 ปีที่แล้ว เดี๋ยวจะเปิดใหม่อีกแล้วนะ เดี๋ยวจะมีเชิญพี่ ๆ ด้วย
โอ้ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งมากเลยนะ
อันนี้จะกลายเป็นแบบเจ้าแม่แบบอสังหาแบบเต็มตัวเลยไหมแบบ
ไม่ ๆ เดี๋ยวปีเนี้ยมินจะเริ่มพอบริหารสร้างทีมอยู่ตัวทีมขาย แล้วก็เหมือนดูยอดอะไร เอ่อ อยู่ที่ไหนทำได้ อย่างเงี้ย มินก็จะกลับมารับละครแล้วค่ะ
อืมอย่างเวลาคนเขาทำธุรกิจเขาต้องมีการเป้าว่าปีนี้ได้ร้อยล้านสำหรับมีนมันมีตัวเลขนั้นในใจเลยไหม
มีค่ะ
คือเลยร้อยล้านป่ะ
มี อืม
อุ้ย
คุณแม่มินแบบว่าโทรหาตลอดเวลา
อะคุณแม่บอกกี่คุณแม่อยากได้เลขไหนเลขมงคล
โอ้โฮ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ คุณแม่ คุณแม่เป็นคนมีเป้าหมายค่ะ
เท่าไหร่พันล้านหรือว่า
โอ้ เขามีแบบอยู่ของเขาอยู่แล้ว มาตรฐานของเขา เรา เราก็ต้องตาม ตามเป้าของเขาไป อะไรอย่างเงี้ย
อืมสูงไหม
สูงอยู่นะ ก็อย่างเดือนก่อนมินทำได้ เดือนนี้มินทำไม่ได้ แต่ว่าเดือนนี้ก็จะทำให้ได้อีก
เออ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
เป็นเดือน ๆ ไปเลยเหรอ?
เป้าหมายต่อเดือนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เหมือนเรารับเงินเดือนเนอะทำงานเหมือนต้องทำยอดให้ได้อะ
ต้องมี ไม่ แต่ว่าเรา เราเหมือนมาช่วยเออ
เออ
มา มาช่วยแล้วก็ มัน เราไม่ได้รับเงินเดือนอะ เออ มันเหมือนเราเป็นครอบครัวอยู่แล้ว
มันกดดันไหมมีน
เออ
สำหรับตัวเรา
เออ มินว่ามินไม่กดดันนะ คือถ้าเรา ถ้าเราทำด้วยความคาดหวังอะ เราจะเหนื่อย แต่มินอะมาด้วยความที่ เอ่อ รักคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว แล้วก็เห็นเขาเริ่ม เริ่มแบบ นึกออกไหม พ่อแม่เราเริ่ม คือเขาชอบทำงานแหละ คือเขาไม่ เขาคงไม่ได้แบบรู้สึกว่าอยากจะหยุดหรอก แต่ว่าเรา เราเริ่มรู้สึกว่า เขาเริ่มแบบมี เออ ไม่เหมือนเดิมอะ เออ มินก็เริ่มแบบ เอ๊ะ ทำไมเริ่มไม่เหมือนเดิม แบบ เขายังเก่งเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามินรู้สึกว่าเราอาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงที่ support เขาได้อะไรเงี้ย
ก็ถือว่าตามวัย
ใช่ ก็คือคงไม่ได้เก่งเท่าเขาหรอก แหม เขาทำมากี่ปี อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่แต่พี่แต่พี่มินก็ยังเป็นผู้บริหารกับนักแสดงควบคู่กันไป
ช่วยได้ คู่กันไปค่ะ จริง ๆ งานบริหารอะ เรา ถ้าเราบริหารคนได้อะ เราก็ แล้ว พ มีภาวะผู้นำอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่ไหนก็ได้
เขาก็เลยมองว่าในเรื่องการบริหารงานธุรกิจเราตัวเงินมันน่าจะมากกว่าการเป็นนักแสดง
เออ คนละแบบ เออ แบบธุรกิจก็คงเรื่อย ๆ มั่นคง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมายาวนาน อย่างเงี้ย แบบสานต่อ สร้างเติบโต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าของการนักแสดงอะมันเหมือน passion น่ะ มันเหมือนอย่างเราเต้น TikTok มันเหมือนแบบ คนเราอะมินว่ามันมี passion ทำอะไรก็ตามมันต้องมีเวลาพักผ่อนน่ะ เออ แล้วสำหรับมินอะการอยู่ในวงการอะคือความสุขของมิน เออ คือเราทำแล้วเรา เรารู้สึกว่าแบบเราสนุกอะ เออ ไม่ว่าจะเป็นการแสดง TikTok เออ ช่วงนี้มินติด TikTok มากเลย มินเต้น TikTok ตลอดเวลา คือมินอยู่ที่ไหนอะมินก็เต้นตลอดเวลา แล้วก็ขนาดเพื่อนยังต้องเต้นกับมินเลยอะ <laughs> จนมีวันหนึ่ง แล้วพาพ่อแม่มาเล่นจนมีวันหนึ่งแม่บอกว่า โอ๊ย เป็นแม่ดาว TikTok เหนื่อยจังเลย แล้วเราก็แบบ อ้าวเหรอ อะไรอย่างเงี้ย สงสารจัง อะไรอย่างเงี้ย
เอออันนั้นกลับมาเล่นเรื่องอะไรมี
เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวรอผู้จัดการ แต่ว่าคุยกันไว้แล้วว่า PS ก็แบบว่า เออ แบบถึงไหนแล้ว ขั้นตอนไหนแล้ว อะไรเงี้ย ก็คุยกันกับทีม
จะเป็นช่องใหม่ หรือว่าเป็น เป็นช่องที่เคยร่วมงานแล้วหรือยัง?
ยังไม่ทราบเลยอะ ใช่ แต่ว่ามีบทติดต่อมาเรื่อย ๆ นะ เออ แล้วเราก็แบบรอบทที่เราอยากลง แล้วก็ที่ที่แบบ แบบ เราอาจจะไม่ได้เหมือนตอนเด็ก ๆ ที่เรา โอ้โฮ แบบรับปีละ 5 เรื่องก็เคยรับมาแล้วเนาะ เออ แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะแบบชอบแล้วอยากเล่น อะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงด้วยความเป็นมีนพอละครมาติดต่อมันกดดันมาหลายคนจะคาดหวังว่ามันจะต้องดังต้องเปรี้ยงต้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กดดันนะ เออ ก็ดูแบบพระเอก อะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยก็จะเออชอบตรงนี้พี่ชอบ
เออเป็น เป็นการตัดสินใจหลัก
ตรงเปล่า
ตรงอันเนี้ยพี่ชอบเออ
ไม่ ๆอันเนี้ยคือผู้จัดการมินอะจะชอบแบบว่า "อุ๊ย อันนี้พระเอกหล่อเล่นไหม?" อะไรอย่างเงี้ย บอก "เดี๋ยวพี่ไม่ดูบทเหรอ?"
บทที่เขาส่งมาเป็นในซองน้ำตาลไม่อ่าน
อะไรอย่างเงี้ย
อ่านแค่ว่าคู่กับใคร
ดูแลใคร
อ่านชื่อก่อนเลย
อ่า
คุณเอส ผู้จัดการมิน
เออ
อ๋อ
เออ คุณเอสจะอ่านชื่อแบบพระเอกก่อนเลย
แล้วเราก็ เออ
หลายหลายคนคิดถึงความดราม่าของพี่มีนอะไรอย่างเงี้ยเอ
ใช่ ค่ะ
จะมีจะเป็นไปได้ไหม
เออดูบทก่อนได้ไหมอะใช่บางทีร้องไห้มาเยอะเราก็อยากยิ้มหัวเราะให้บ้าง อยากให้เห็นรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมัน challenge มันก็สนุกดีนะอืมแล้วแต่แล้วแต่
จ้ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราก่อนหนึ่งสองสามลูกค่ะหนึ่งสองสาม มินเป็นแหวนเพชรปะแหวนเพชรแหวนเพชรกี่กะรัตกี่กะรัตวิ
ใครอ่ะแล้วสาขาจะเปิดที่ไหนอ่ะ
ที่เดิมแต่ขยายมากกว่าเดิม มี partner เพิ่ม
อันเดิมมันก็ใหญ่แล้วนะ
ใหญ่อีก
แต่ก็เป็นห้างรูปแบบเดิม
ใช่
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ.